สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่แล้วครับ มื้อนี้ครับ อีสานต่างถิ่นครับ ตอนนี้อยู่บึงกาฬครับ อยู่อำเภอพรเจริญครับ อำเภอพรเจริญ มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับ <laughs> มาขายของครับ ขายกับข้าวไก่ทอดครับ เบิ่งบัดนี้ อุปสรรค โอ้ย ของก็สิขาย ฝนก็ตก ได้ย้ายร้านทั้งนั้นสิ เต็นท์อยู่พุ้น ลงฟ้าดูเลยพี่น้องเอ้ย ย้ายของมาพี้เบิด จั่งใดก็มาซื้อกันได้อครับเด้อ ไก่ทอด ห่อละ 25 บาทครับ เป็นขีด ขีดละ 30 บาทครับ แซ่บหลาย ทำมาหากินน่ะ ยากลำบากแน่ทางมัน บ่ดอก โอ้ย จั่งใดก็มาซอยอุดหนุนกันนะครับเด้อ อยู่พรเจริญ อยู่หน้าโกบอนเฮา สาขาตั้งใหม่ ฝากติดตามกันนะครับ